พี่น้องคนยุฟังนะก็ได้ไลเลยขากระเจากระถาเบิ้งเพื่อขึ้กันเนาะพี่นออ้องตามกันบจัก ร้ายอีดีพี่น้องเขแห้งลายแห้งร้ายแห้งพี่น้องรวนได้าเืยมากที่ได้แต่เพือมันสาเนาะข่อยมาตะกี้เพือนหน่อยเห็นนะเนาะเพื่อนลาเดียวนะเดียวเป็นสิสารมากขาวเดียวข้าวเดียวพี่น้องอันนี้เพือนเขาอันนี้เพือนเขาการ์ดกาไปเออบาดไรเด้ พี่น้องน้องแหงกันนะคบแข่งกันนะคอวันน้องแหงสิแคงกันนะคบวันนี้น้องแหงกันนะคเหรอพ่พ่อการก่อนแล้วกันดีโอคิดว่าไพซีสระโอ้คิดว่น่นะครับเยนนาอแข่งเออสี่สวนเออเออเอเอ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 อเัอเออเเออเอเอเอยอเเออเออออออเ โอ้เสียบ้านพ่อตัวเองวะนี่มาเต๋อล้วซาเสียบนไหนจอว์เสนาคบาออเออนะคะบ้านพ่อขอได้เลยว่น เด่นนะครับขึ้นมาแล้วนี่แม่นบ้อนะครับคือจังหวะน้องแหงสัตว์เป็นสัตว์น้องแต่บ้านนี่พี่น้องเพื่อบ้านนะครับเด้อตัวนี้นะครับมาเรื่น้องแหงนีกว่าบ้านพี่น้องเอ้ยจะบ้านไหนนะครับจากบ้านไหนน <taking> <Niger> <chips> ้องแหงงไปเวลา คนอยู่ทั้ง่าะก็ไล่ไล่ด้พี่น้องคนก็จะเสียคนอยู่เท่งกันไล่ไล่พี่น้องชุดชิกไปด้วยแล้วมาแล้วพี่น้อง น้คามกันน้องแหงพี่น้องเดือดซีซั่มผู้นี่บ้าน,น้ะคามเด้อพี่น้อง <S <S นี่เนาะตอนที่ยากําลังถ่ายอยู่นี่นะคคามและก็อีกฝักหนึ่งก็คืออันนี้เป็นน้องแหงน้องพี่น้องรู้มาและซุยซีกันค่ะพี่น้อง ีิยนที่พาอยู่บนน้องแหงก็สีย ในที่แข่งกันไปนอบานนัคะามศสนะโอ้พิม่เสียถูกทีมอยู่พี่น้องบ้านนะคะศานะพี่ช้ก็ที่มาสบายดีพี่น้องเสียนักขานะกสเอเียบ้านเดียวราเสียน้นไหนมเสียบ้านเองตวอเยไปเินนะ ไฟนี่ยอดพน้ะ <cons urai> ี่านได้ปีแที่หงเสียแล้วมาแล้วพี่น้องแม่นบ่บบานใดก็บ้านใดเด้พี่น้องหอบซองที่เขาเบิ่งน้องมยานีผู้ยิ่งนี้ผู้ทายพี่นองจะบานใดตัวบานใดบานใดเด้หน้าตา นาตาลก็บานได้เด้นาตาลสีเขียวโอกันาตาลปลาท้อป้า,ปาที่หนักโซโกัน มือกันนาอเพิ่นกันด้วยสิเอาใหมนาะพี่น้องอีกรอบหนึ่งบานได้ด้ศีสนรัาเบิ้งนาะพี่น้องระวังสะโอไต่ก็สะโอเนื้อเออรอบใหม่มันยาเสมอกันนี่พี่น้องบานที่เรื่องนอนกระซัง พราะว่าเสมออีกไาสนาพี่น้องเสมออีกอะไรบ่เบื้องกานเบื่องกอนเบื่องคิปกอรเออเออเออทีงบ้านไดเได้อศสนา

คางเทิงพี่น,อน้องเขาลถเขาขึ้นมาจากลุมขึ้นมาเทิงอ้คนร้ายขนาดเล้วสบายดีสบายไ,ไหมย้ายขึ้นนั่งอยู่ผมกอ่อนดีกว่าคะสบายดีอ<ช>้ว,วนแต่ว่าชี่เพื่อมาถอดนั่งอยู่บนมันเงียบดีเน้องขึ้นมาเทิงอันนี้พี่นอ้องคนร้ายขนาด ไปตามหาล้านพีน่ใหม่กับพี่น้องไปตามหาน้องก๊อฟน้องนิวหน่งอ,หนงนองโอ้ยหาอีแม่เนาะมาเข้าใจยู่ไซพี่น้องผู้สาวนี่ไฮเงินไปคนละหาเสียคอยไปอยา,หาหกหาพวกไหนก็ได้เบอรว้าทั้งหลักเนาะคนลน์นี่พี่น้อง

กิมแล้เพี่อ่อาหางหลานล้ายท้องมาจัะ พี่น้องสิปตามหาร้านเนาะน,น้องอุนน้องกอบน้องนิ้วเนาะแล้วก็สิตามหาห่านขายคายลูกชิน้นแม่นอ้องอุนเลยแล้วคลยายจี๊ยเด็ดพี่น้องมีหมากลูกเปลให้สัตว์อีกได้นีพี่น้อง เมื่อกี้สองไหมเรามากินเป็นคองเปียนไมหน่เป็นไม้เลป๊าดออ้พอแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้วลุ้น มากกะไผ่เออมากกะลูกกะผัวมากก็ไผ่เมีนครูไผ่ครูมันเนาะมากกะเลือกนนดบ้านได้เลยที่หนึ่งค่ะเลแค่งแล้วหรอบอม่เบิ่งเลยอ่ะกินชามอ๋อขาเอาลูก้องมาก้อนไม่ใส่น้าแหลไม่ใส่หนักบนเป็นเมือดันแี่ม่แม่บอ วดวนห็นแม่ฮะอยู่บ่ได้ยิมนมือเมือ่อ,อดอาบปาดคุมบานตั้งลางยี่พี่ว่าพี่น้องโอ้คุมบานตั้งลาง บ้าดคุมตลางเนาะฟาดฟาสิขี้เรื่อมื่อฟาสิขี้เรื่อมื่ออะก็เรื่ออะเนี่ยไปขี้ป้าน้ำลายยังน้ำพอนไปขึ้นจะได้เนอะแก่เสืยแม่แขกอปเบิร์ทุกเ่อนเธอ้้ายหรือเปล่าครเด่นเท่าไรสย่างจะค้านเงินค่ะย่างเท่าไหร่ เิดแซนไยเดยต,าตนน้าคน,นเอาจะคือพ่หายเขาซื้อเองเงิงนเะขาบอกที่มาจะขยันก็นจ่ให้เขาลอดได้ดดอไดพี่น้องขุมตางหลังได้เดืจจอดจ้าแอปปูซาพิาหน้ามานันหาพี่น้องพอละสมคน เรียกเอาไหมล่ะเรียกตัวเชียวตัวไหนได้กินแล้วรอบหนึ่งเมนวะนี่แม่ได้กินแล้วรอบเนึ่งเอาไหมเรียกอะไรตัวเชียตัวไหนจ้ำบอลลูนว้าเถอะดีบัวไซน้ำจิ้มจ้าบัวไซน้ำจิ้มกินหมดกินหลดกินหลดบัวไซน้องน้ำหมดก๊อกเอาตัวไหนล่ะเอาตัวไหนถก บ้าตะโกนวาเซนต์น้ำจิ้มเด้อขายดีอยู่บ่บ่ขายพอดีปีนี้ปีนี้ขายพอดีขายบดายบดายคนขายร้ายเนาะไม่เอาน่าอยู่ทีโบโอ้คนไม่ค่อยไม่ยังไง ถาร้านๆไปขืนสไลเดร์พี่น้องอันนี้เราบ้างมันแทงกอันเนื้นอน,นี้นเด้อนี่อาสีฮากออกหมะนักปัน่นไรกันิดอ,อ,อ,อ้าเปั่นเลยอมันเจอร์ดนันพี่บาคินเจอร์คนดวตนเจอร์ห กนนก็ขนมเหียวนะขนมเียวขนมตุบ้าวมหลงตื้นแน่ไปไปตไม่หลังเอาวอสปมี่หันเอาบ่อกับมา่ออไปกิไหมขาอีกยังไม่ไีดายไม่ทนเขาที่ ยังไ่นท่านอาสอคนเหนกัคับเอาว่านนีนิวเอาว่แบบสีเอาบ่เอาบล่ะเออสหายี่หรอ có <laughs> cái bằng sáng cái này cái hai đi <laughs> bay. ตัสเขียวะก็สเเขื่อนอยู่นไปไปนั่งอยู่มนกรเื้อกันเนั่งอยู่ทางดนเีไปเอามันไปเอามันไปไปอะไรปะนี่เชื่อแล้วถ้าถ้าต่างบ้าง้าที่น้อย ซื้อแป็บสี่หาซื้อข้องเลนหาเนาะพี่น้องหลังจากที่เข้ามาเตเลนสไลเดอร์ถ้าร้านเปเลนสไลเดอร์คนลาซ่า,าพัานถูกพี่น้องแพงขนาดฮะด<า>จักหน่อยเออที่เหือดไปปะท่าถ้า,ถา,า,าพ่อนจากกาาอนถ้าถ้าเพื่อนก่อนกัน